ครับท่านกำลังชมรายการ Pongpuai กับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการ Pongpuai ส่งผ่านทีวีดาวเทียม 13 สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตี 5ถึง6โมงเช้า เห็นไหมครับข้างล่างตรงข้างล่างคือติดต่อสำหรับการดู รายการพวก Pongpuai ย้อนหลัง ท่านเข้าไปใน YouTube นะครับแล้วพิมพ์คำว่า Pongpuai ภาษาไทยต่อด้วยภาษาอังกฤษ ก็จะดูได้เร็วขึ้นกว่าภาษาไทย แล้วก็จะมี รายการที่เราออกอากาศตั้งแต่เมื่อ10 ปีที่แล้วยังมีอยู่ นั้นหาได้เลยนะครับ แล้วก็มันเหมือนกับดูในสิ่ง ที่สมัยบ้านดีเมืองดีหรือบ้านดีเมืองไม่ดีอะไรก็แล้วแต่ ที่ผมบ่นอยู่ในรายการเราก็จะได้นึกได้ว่าโอ้ตอนนั้นเป็นอย่างนั้น นะครับ แล้วในขณะเดียวกันจะมี จอซึ่งมีหน้าตา ของท่านสววรินทร์เทียมจรัสหรืออยู่กับผมสองคน อันนั้นคือรายการสามัคคีประชาชน3 ทุ่มวันศุกร์ ที่ชื่อรายการของเราคือสมยกกำลังห้า เป็นรายการที่อยากให้ดูนะครับ เพราะท่านสววรินทร์เทียมจรัสท่าน เป็นเอกตะ หนึ่ง ในประเทศ ท่านเคยเป็นวุฒิสมาชิกท่านเคยร่างรัฐธรรมนูญหลายฉบับนะครับในแง่กฎหมาย ทางนี้ทีไล่ของกฎหมายท่านอธิบายให้พวกเราเข้าใจได้เป็นภาษาชาวบ้าน แล้วก็ ความที่ท่านสามารถ ดูดาวดูดวงโดยเฉพาะท่านไม่ดูดวงของผู้มนุษย์ <laughs> ของคนท่านไม่เคยไปรับปรึกษาเรื่องนั้นนะครับ ท่านชอบดู ดาว ซึ่งบอกบ้านเมือง อนาคตบ้านเมืองโดยเอาอดีตมา บอกว่าเมื่อตอนนั้นดาวดังนั้นเป็นอย่างนี้ วันนี้ดาวดวงนี้มาอยู่ตรงนี้อีกแล้วมันจะมีประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอะไรไหม ซึ่งพวกนี้การที่เรารู้อะไรล่วงหน้ามันก็จะทำให้เราไม่ประมาทเนาะ อ่ะเสร็จแล้วมาถึงตรงนี้ สมัยนี้นะครับเราจะเห็นว่าอาจจะ ผมก็ จะบอกว่า ผู้คนจำนวนหนึ่งก็อยากให้รัฐบาลชุดนี้มันล้มไป นะ หรือไม่ก็ อีกผู้หนึ่งก็อยากจะให้พรรคพวกของตัวเองขึ้นมาเป็นนายกอะไรต่ออะไร พอบ้านเมืองมันเริ่ม ใครอื่นไว้ไงผมไม่รู้ด้วยนะแต่ว่าผมดูว่าตอนนี้บ้านเมืองเรามันกำลัง ก้าวไปใน แนวที่เราไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ ไม่ใช่คิดไม่เคยคิด ไม่เคยรู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ได้เช่น สมัยก่อนโน้นเราลงเรือ นะครับ เพื่อจะไปสนามหลวง น้ำดำปึ๊ดเลยนะครับอันนั้นไม่ใช่คลอง มันเป็นท่อน้ำทิ้ง วันนี้ท่านลองไปนั่งไปนะครับโอ้ น้ำมันใสขึ้นกลิ่นมันไม่มี นะ แล้วไป คลองบางลำพูซึ่งสมัยก่อนเราไม่เคยคิดว่ามันมีคลองด้วยซ้ำไป มันมีสลัม มีกระท่อมอยู่บนคลองมีอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดตอนไม่มีเลยครับ เป็นน้ำใสเป็นคลองโอ่งอ่างสวย ถ้าไม่เคยไปเมืองนอกก็จะเทียบไม่ได้แต่ไปเมืองนอกเราก็จะเทียบได้เฮ้ย เราพอสู้กับเขาได้จริงๆนะ โดยเฉพาะคลอง ตรงหน้ากระทรวงกลาโหมตรงแถวนั้นนะครับ นะ ก็จะสวยแล้วตอนนี้ก็จะสวยไปทุกคลองทุกคลอง นะ แล้วก็มาดูถนนหนทางสิ มันดีไปหมดนะครับ 7-8 ปีเนี่ยการสร้างบ้านสร้างเมืองมันดีไปหมดเลย แล้วเราจะยังไง ผู้คนที่อยากจะมา แทนรัฐบาลผู้ปกครองเขาก็ต้องหาทางแซะก็เรียกว่าแซะ ก็แซะไปเหตุผลต้องแซะหาเรื่องแซะมันทั้งหมด กลายเป็น ที่ทำอยู่ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เรื่องสักอย่าง เช่น ตอนนี้ชัดเจนนะครับคลอง ที่สาทร กำลังไปดีๆเลยนะ คือ ตอนนี้มันยังไม่เสร็จ คลองยังไม่เสร็จโอ้วิจารณ์ซะไม่จะเว้ย เฮ้ยคุณจะให้มันเป็นไอ้ที่อย่างเก่าที่คุณเห็นเหรอ คุณจะไปพูดถึงสมัยที่ท่าน หม่อม ที่ ชิมอาหารนะเชิญชวนชิมผม ท่านบอกสมัยบ้านดีเมืองดีบ้านนั้นอยู่แถวแถว ประตูน้ำ ท่านยังว่ายน้ำข้ามคลองได้อยู่ นะ ตอนนี้ แล้วก็มีกุ้งก้ามกราม มาไต่ตามเสาที่ท่านจับไปกินได้เลย สมัยบ้านดีเมืองดีซึ่ง คลองสาทรนะยิ่งดีอย่างต้นไม้ร่มรื่นน้ำใส เอางั้นเหรอครับ นะ แล้วหลังจากนั้นมันก็กลายเป็น ที่เทน้ำของเสียแต่ตอนนี้เขากำลังปรับใหม่ กำลังดีวันดีคืน ดูโอ้โหท่านวิจารณ์ผมมาแล้วโอ้โห ก็ไม่ให้ทำเหรอครับไม่ทำด่าทำด่าอย่างนี้ด่าหมด แล้วก็ผมก็กลับมาที่นี่ที่อ้อมไปอ้อมมาไม่ใช่อะไร เล่าให้ฟังนึกได้ก็เล่าให้ฟังกับคนแก่นะ ตอนนี้โอมิครอนเข้ามา โอมิครอนเข้ามามีเรื่องหนึ่งซึ่งต้องดูอย่างยิ่งเลยก็คือ เจ้าโอมิครอนมันชอบฝากมาในเด็ก นะครับ เด็กเธอเป็นเธอจับไข้เธอก็มีไข้นิดหน่อยไอคอกไอแคกไข้อาจจะไม่สูงมากเธอก็ยังวิ่งเล่นได้ไปไหน ปู่ย่าตาทวดก็มาลูบหัวลูบ หลังโอ้น่ารัก เด็กไอแคกก็เอาเชื้อโอมิครอนไปฝากผู้ใหญ่ นะครับ ผู้ใหญ่อายุ 50-60 คุณตาคุณยาย หลานไม่เป็นไรแต่คุณตาคุณยายตายได้ นะครับโอมิครอนบอกไม่แรงนะครับ แต่ไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงทำให้ตายได้ เช่น คราวนี้2รายแรกที่เสียชีวิต ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับอายุ80กว่า คนหนึ่งเป็นมะเร็งอีกคนหนึ่งเป็น ความจำเสื่อม ว่างั้นนะครับ ผมว่านะ อายุท่าน สุขภาพของท่านไม่ต้องติดโอไมครอนนะครับ ท่านก็จะพร้อมไปอยู่แล้ว นะอายุ อานามนะ แต่เอาละท่านก็เป็น2รายแรกที่เสียชีวิตจาก มีข้อว่าท่านอาจจะติด โอมิครอนแล้วท่านเสียชีวิตเป็น2รายแรกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ประเทศไทยนะ เอาละ พอมาถึงตรงนี้ครับ วิธีที่จะ ดูแลไม่ให้เด็กเอาเชื้อ ไปติดผู้ใหญ่ทำไง จะให้เรียนออนไลน์อยู่บ้านโอ้เด็กไม่เรียน เอาไปโรงเรียนเอาไปโรงเรียนทีนี้ครับ เด็กวิ่งไปวิ่งมา เด็กไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เด็กเป็นอยู่แล้วเด็กเอาไปติดครู ครูเอาไปติดหมดทั้งครอบครัว ติดถึงพะโลง ก็ เพราะฉะนั้นเด็กจะมาโรงเรียนเด็กก็จะถูกสวอปก็คือการ เอา ผ้าเอาแบบ เขาเรียกคอตตอนบัดภาษาไทย เรียกว่า อะไรล่ะสวอปก็ ที่มีสำลีผูกปลายนะ แยงเข้าไปในโพรงจมูกเพื่อจะเอาเชื้อมาเพาะดูว่ามีเชื้อไม่มีเชื้อมากไหม นะ ไอ้ตรงเนี้ยครับถ้าตรวจเจอเราจะได้ คัดเด็กออกใช่ไหม แล้วเป็นยังไง ตอนนี้ก็มาแพร่หลายว่าห้าม กึ่งๆว่าอย่าทำ นะ การที่รัฐบาลบังคับทำคำว่า TR PCT test คือจะตรวจหาโควิดก็คือก็ต้องเอาอย่างนี้ครับสวอปเข้าไปในโพรงจมูกเยอะๆแล้วก็บอกโอ้ยมันน่ากลัวมันอาจจะเกิดพิษอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างงู้นก็แปลว่า จะห้ามทำในเด็กแหละ นะครับ ห้ามทำในเด็กแต่จะให้เปิดโรงเรียน แล้วถ้าเด็กมีเชื้อ เอาไปติดครูเอาไปติด พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่บ้านทำยังไง ไม่ได้บอก ก็ส่งมาถึงผมด้วยนะผมอ่านถึงโอ้โห เรียกว่าถ้าทำบ่อยๆเนี่ยนะมันอันตรายมากเลยนะ เพราะว่ามันสามารถทำลายถึง เจ้าจมูกเลย <laughs> ก็ ผมก็บอกว่า ก็ไม่ว่ากันนะครับรับรู้ไว้ อีก3 วันต่อมาข่าวมันก็คงแปล ก็มาเรื่อง ข่าวปลอมอย่าแชร์นะครับ โอ้กำลังวิวาทะเลยเพราะว่าคนที่เขียนเรื่องนี้มาก็ไม่เบาเลย ก็บอกว่าการตรวจ PCR เนี่ยครับ ที่ไปบอกว่าการตรวจ PCR ทำให้ความเสีย หายต่อสมองคือ olfactory nerve อะไรต่ออะไรนะพูดเป็นภาษาฝรั่งไปนะ ทีนี้ ทางข่าวลวงอย่าแชร์นี่ท่านก็บอกว่าเฮ้ย ไอ้นี่ศูนย์ต้านข่าวปลอมก็ต้องมาบอก เขาไปติดต่อกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ทางกระทรวงก็ชี้แจง ว่าอย่างนี้ครับ ปี 2020 พูดแบบฝรั่งนะ 2020 เนี่ยนะครับ เด็กวัยรุ่นส่วนใหญ่ ไม่ได้ตรวจ PCR หรอก เพราะว่าสุขภาพแข็งแรงไม่มีอาการติดเชื้อโควิดเลย แต่พอมาปี 2021 ก็มีการบอกว่าให้ต้องตรวจเชิงรุก คือ เริ่มดูเพราะเด็กเริ่มมีอาการคล้ายๆจะติดโควิดเนาะ ก็เริ่มตรวจนะครับ คือต้องตรวจแล้ว เพราะว่าเจ้าโควิด เจ้าโคมิครอนมันเข้ามาอยู่ที่จมูก อยู่ที่คอหอย นะครับ แล้วก็ติดเชื้อคนอื่นได้ ก็ทำให้เกิด ควรจะตรวจหาเชื้อที่โพรงจมูกเชื้อไวรัสที่โพรงจมูก ฝรั่งก็เรียกว่า swab test นะ แน่นอนเวลาทำก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังอย่าให้เกิดอันตรายต่อ ผนังโพรงจมูกแต่ความจริงผมไปทำไปแล้วครับระมัดระวังยังไงก็เจ็บแหละเชื่อผมเถอะ นะแต่เราล่ะ คนทำก็ระมัดระวังอยู่แต่ว่าจะบอกว่าโอ้อันตรายถึงขนาดประสาทรับกลิ่น ประสาทรับกลิ่นที่จมูกแล้วก็ olfactory nerve นะครับ จะเสียหายแล้วเจ้าเส้นประสาทเส้นนี้มันต่อถึงสมองโดยตรงอาจจะทำให้สมองเสียหาย หมอคนทำบอกโอ้โหมากไปมั้งนะ เพราะเส้นประสาทพวกนี้มันไม่ได้งอกลอยๆหรอกนะมันก็อยู่ในส่วนต่างๆในเนื้อเยื่อ นะครับ ไอ้กลไกที่จะเป็นอันตรายต่อสมองนี่แม่นานๆเห็นที ระบบร่างกายเรามันไม่ใช่ธรรมดานะมันมีตอนมีการหุ้ม แม้แต่ เชื้อโรคจะผ่านเลือดเข้าไปถึงสมองยังผ่านยากเลย นะ ทีนี้ ไปถึงว่าอาจจะถึงก้านสมองอันนี้จะไปอ่านเลยนะผมว่าผมข้ามไป ก็เป็นว่า ให้รู้ ว่าตอนนี้ไอ้ข้อมูลอย่างนี้มา มันทำให้เราเสียขวัญ อาจจะทำให้เราไม่เอาลูกหลานเรา ไปทำสวอปเลย ลูกหลานไม่เป็นไรหรอกผมว่านะเธอติดเธอก็5 วัน 7 วันเธออาจจะหายเอง ไข้ลุมๆก็ไข้ลดเธอก็วิ่งเล่นต่อไปแต่ว่าเชื้ออยู่ที่โพรงจมูกเธอที่คอเธอ ก็วิ่งไปให้ปู่ย่าตายายได้ปู่ย่าตายายอายุ60ขึ้น ก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงคือภูมิต้านทานร่างกายมันน้อยนิด ได้โคมิครอนไป หนุ่มสาวไม่เป็นไรมากอย่างมีไข้นิดหน่อย นะแต่ปู่ย่าตายายปอดอยู่ แล้วท่านก็จะจากเราไปได้ง่ายๆด้วยนะ ทีนี้ก็มาถึงว่า ให้รู้ว่า เวลาเราอ่านข่าวอะไรพวกนี้ก็ต้องให้ดูนะ ให้เปรียบเทียบ แล้วก็คณะแพทย์นี่ ไม่ใช่อยู่ๆแล้วไอ้นู่นไอ้นี่เราเขามี ข้อมูลมีสถิติ ตั้งแต่จากเมืองนอกมาแล้ว กี่หมื่นรายเป็นยังไงยังไงนะแต่อย่างไรก็ตามเที่ยวนี้ จะเห็นว่าเมืองนอกก็เอาจากเราไปเหมือนกัน นะ วัคซีนสูตรไข้เนี่ย เราเกือบจะเป็นประเทศแรกๆในโลกนี้เลย แล้วตอนนี้ทั้งโลกไข้หมด นะครับ มีที่ที่เขาใหญ่โตเขาไม่ไข้ <laughs> ผมจะบอกให้อิสราเอลไง ไม่ไข้ แต่ว่าฉีด messenger RNA ไปถึงเข็มที่5เข็มที่6แล้วตาม ตัวเลขลดไหมไม่ลด ไม่ลดนะครับ นะแล้วก็ดูแล้วครับ แล้วก็ค่อยมาด้อยค่าเจ้าวัคซีนเชื้อตายตามเคย นะ ก็ว่ากัน ไม่เป็นไร เสร็จแล้วก็มาบอกว่า ข้อมูลพวกนี้นะครับนี่ผมอ่านมาทั้งหมดเดี๋ยวเพื่อจะบอกพวกเราว่า อ่านแล้วสงสัยนะ สงสัย สามารถติดต่อถามข้อมูลข่าวสารจาก กรมการแพทย์ได้นะครับที่เบอร์ ผู้จัดการนะ02 590 6000เราต้องเรียกนี้หรือเปล่า ติดต่อที่กรมการแพทย์ที่02 590 6000 590 6000นะครับ ท่านก็จะได้เนื้อหาอาจจะต้องรอนิดหน่อยแต่ว่า ได้คำถามที่ดีเลยนะ สรุปการตรวจเชื้อหาเชื้อไวรัสในโพรงจมูก ที่เรียกว่าสอบเทสนะครับทำด้วยความระมัดระวัง ส่วนมากก็ต้องคุณพยาบาล คุณพยาบาลหรือคุณหมอแหละทำให้นะ ซึ่งจะไปกระทบสะเทือนให้ประสาทรับกลิ่น ที่เชื่อมต่อสมองโดยตรงให้เกิดความเสียหายน้อยมากแล้วผมจะบอกให้นะ เขาเป็นประสาทรับกลิ่น มันก็ต้องเชื่อมสมองแง่งแง่งอยู่แล้ว เส้นประสาทไม่ไปสมองมันจะไปไหนเนาะ ก็เวลาเขียนก็เขียนทำให้มันน่ากลัว พวกเราก็ รู้ไว้นะครับว่าไอ้อย่างนี้บางทีเราไม่ได้เรียนไม่ได้รู้มาเขาก็ใส่ชื่อ โอ้โหไอ้นู่นไอ้นี่นะ ผลมันเป็นอะไรนะ การตรวจแล้วมัน ตรวจไม่จริงนะผลมัน เป็นเท็จ แต่ที่จะบอกว่าผลเป็นเท็จไม่ว่าบอกว่าเป็น false positive เราก็ คนอื่นไม่รู้นะผมบางทีแก่เฒ่าอะไร เอาละ บอกว่า false positive มันไม่จูงไม่ถูก คือผลลวงผลลวงแล้วไม่ลวงอ่ะ ผล positive ไม่ false นะครับก็เอา ก็พวกเราก็ให้รู้ไว้ว่าเด็กเล็กมันก็ต้องดูแล เด็กเล็กก็ต้องไปเรียนหนังสือแล้วทำยังไง ตอนนี้เรารู้ว่าในเด็กเล็กเนี่ย ไม่ค่อยเป็นไรหรอก แต่ฝรั่งเขาก็มาแล้วครับเขาบอก5 ขวบ เขามีวัคซีนลดความรุนแรงลงเซน1/3ใช้เป็นความแรงเซน1/3ลูกเราอายุ5 ขวบถึง11 ขวบจับฉีดวัคซีนหมดเลย เพื่อให้เด็ก มีภูมิต้านทานต่อเชื้อ นะ แล้วผมถาม แล้วมัน ป้องกันได้ไหมคือ เหมือนปลูกฝีไหม ไม่ใช่ครับ ฉีดแล้วก็ยังติดเชื้อได้ ผมไม่รู้ว่าฉีดทำไมเนาะ พอติดเชื้อได้ก็ไป เล่น หัวกับปู่ย่าตายายปู่ย่าตายายติด ปู่ย่าตายายภูมิต้านทานไม่เท่าเด็ก ปู่ย่าตายายอาจจะเสียชีวิตได้นะครับ เอาละลงก็ ลูกหลานเข้ามาปู่ย่าตายายก็ต้องใส่หน้ากากดี เด็กก็เข้าบ้านก็ต้อง ไปหาหน้ากากสำหรับเด็กที่เหมาะสมหมายถึงกรณีที่ในบ้านมีปู่ย่าตายายอยู่นะ เด็กทั้งหลายเลย <laughs> ตาอุ้มหน่อยยายอุ้มหน่อยนี่ต้องเลิกสักพักหนึ่งนะ ผมก็ เล่าให้ฟังอย่างนี้ครับวันนี้ป้องป่วยจบแค่นี้ผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย สวัสดีครับ